พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ ระลึก มนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยคุกคามวังอารามภูเขาป่ารุกขเจดีย์เป็นที่พึ่งนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันปลอดภัยนั่นหาเป็นที่พึ่ง อันที่พึ่งเหล่านั้น ไม่ทำให้พ้นทุกข์ได้ ผู้ใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตมุ่งตรงที่พึ่งอันปลอดภัยย่อมหวัง ได้ ด้วยเหตุที่ทำให้พ้นทุกข์ได้ฉะนั้นได้ด้วยเห็นอริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้ บารมีแผ่ไปทั่วทวีปทั้งสี่ ปัญญาคุณวิสุทธิคุณกรุณาคุณมากมี ได้เป็นที่พึ่งพิงแก่สัตวโลกทั้งปวงพระธรรมตัดดีแล้วเห็นชัดได้ด้วยตนเองพิสูจน์เองได้ไม่จำกัดด้วยการทั้งปวง ควรน้อมเข้ามาใส่ตนจากสิ้นหมดห่วง ด้วยกาลวงประจักษ์แจ้งรู้ได้เฉพาะตน พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอันประกอบด้วยปัญญาจริกไปทุกแห่งหน ปฏิบัติต้องเป็นไปเพื่อมรรคผล เป็นมงคลเป็นนาบุญ ของโลก ท่ามกลางความมืดมิดแห่งท้องฟ้า ยากหนักหนา จะได้พบซึ่งหนทาง ต่างดิ้นรนไร้แสงส่องนำทาง พาหลงทาง หลงทิศไร้ทิศทาง โลกจักรวาลกว้างไกลหาที่สุด มิอาจหยุด บัดตะวนบนหนทาง ช่างมืดมิดปิด สนิททุกทิศทาง จะเห็นทาง เห็นแสงจากแห่งใด อวิชชา ตัณหาอุปาทาน อัตตาสารสร้างชาติภพด้วยเยื่อใย ทุกโศกโทมนัสรุ่มเร้าใจ จะแก้ไขให้จางคลายได้อย่างไร แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ พุทธชี้ทิศทางสว่าง สวัย จากสุญญปัญญาวิชาที่ใจ สิ้นสงสัยสิ้นตัวตนสิ้นทุกข์เอ่ย